กลับมาที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ในการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับหมายเลขยี่สิบแปดครับสำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มว้าวละตอนนี้ต้องบอกว่าได้ลงกันละนะครับสำหรับ ช่างเย็นตอนนี้ก็มาลุ้นนะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดอภิชนชีพชานนท์นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ลงไปทำการแข่งขันในรุ่นสี่สิบเก้าซีซีที่ใช้การ qualify นะครับรุ่นนี้หมายเลขแปดครับธนกรมานเสนครับ จะมีคุณพ่อนะครับเราจะให้กำลังใจเด็กนะครับในช่วงของการถ่ายทอดแล้วก็แนะนำตัวเด็กนะฮะให้กับ ทุกๆคนนะครับได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนี้แหละประเดี๋ยวโตขึ้นไปจะบอกสอบถามเอ๊ะใครเห็นไหมหมายเลขหกเก้านะครับสำหรับอินทัศน์อักษรศรีครับ แหมแก้มนี่น่าหยิกจริงๆเลย และหมายเลขยี่สิบสี่นะครับสังเกตนะครับจะมีคุณแม่คุณพ่อนะครับวัชรินทร์รุ่งวรารัตน์นะฮะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเสมอนะครับอ้าวแต่คนนี้มาเดี่ยวครับแจ๋วหมายเลขสิบแปดครับชัยชียพัฒน์ด้วงกำเนิดนะฮะสำหรับชียพัฒน์หมายเลขสิบแปด พี่เลี้ยงไปไหนหมด ไม่มีพี่เลี้ยงอ่ะติดเครื่องได้ยังไง
บินเดี่ยว
หมายเลขสิบหกครับ ภาคินฮะเจริญฮะ ภาคินฮะเจริญอ่าเราจะเห็นนะครับทีละคันครับหมายเลขเก้าคันนี้ครับสำหรับวชิรวิทย์รุ่งวรารัตน์ในรุ่นมินิโมโตนะครับ ก็จะแบ่งกันไปนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นหมายเลข ห้าห้านี่นี่เจ้าฟองคณาทัศน์ใจมั่นเอ๊ะ ฤทธกิจเสี่ยงหว่อง คุณพ่อไม่มา ทำไมส่งฟองคณาทัศน์ใจมั่นมาเป็นโค้ช คันแรกนี่มีออยอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดครับชลกรบัณฑิตธรรมคุณ คุณพ่อเป็นโค้ชเอง นี่ ชลกร และถัดมานี่ ยี่สิบหกครับปิดท้ายคันนี้ครับ
ชินภัทรแถมยิ้ม
อ่าเป็นอะไรกับเพชรรัตน์ครับ เป็นน้องเหรอครับ เป็นน้องโอ้โห ลูกกับตาเนี่ยนะเหมือนนัดเลยคนใต้นี่
คมคม
คมหรือโต
คม
<laughs> คมนะจมูก
คมและกลม
ตาไม่มีคำว่าคมหรอกตาเนี่ยเขาเรียกว่ากลมโต
อันน่ะ
จมูกเขาเรียกคม อ่าออกมาออกมาคุณณัฐวุฒิ โอ้โห ช่างเย็นออกมาครับโค้ชทั้งหลายออกมาเลยครับหมดเวลาดูแลแล้วครับปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเด็กๆแบ่งเป็นสองรุ่นนะครับถ้าเป็นรูปทรงวิบากเขาเรียกมินิโมโตครอสถ้าเป็นรูปทรงของทางเรียบเราเขาเรียกมินิโมโตครับคุณนัท
อืม ดูง่ายเนาะแยกออกได้ง่ายเลยสำหรับมินิโมโตครอสกับมินิโมโต
อ่าเรา รับรางวัลเหมือนกันนะครับเราก็จะแบ่งรุ่นของการรับรางวัลตรงนี้ด้วย
ครับ
นะฮะ เอาละครับตอนนี้แข่งรวมครับ รอบ warm up นะครับให้นักแข่งได้ warm แหมทางเรียบนี่มุดเลยนะ
อ่า
รถมอเตอร์คอร์สนี่เขาไปเรื่อยๆทางเรียบนี่มุดมุดขึ้นมาเลยแต่จริงๆเขาไม่ได้แข่งกันนะ เขาแบ่งเป็นสองรุ่นให้กับเด็กๆอ่าเห็นไหมเตี้ยๆนี่เป็นรถ racing นี่เขาเรียกมินิโมโต
มินิโมโต
มินิโมโตก็หมายถึงเป็นทางเรียบแบบเล็กๆเป็น moto หนึ่งที่จัดเป็นมินิเล็กๆทางเรียบส่วนมินิโมโตครอสนี่ก็เป็นรถมอเตอร์ครอสเล็กๆอ่าเราก็จะเห็น
อ่า เนี่ยออกมา warm up มานี่มิมินิอ่าโมโตเนี่ยสามารถที่จะทำเวลาได้ดีกว่ามินิโมโต
เดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะ
อย่าเพิ่งประมาท
เนี่ย
รถมอเตอร์ครอสอาจจะเร็วกว่าก็ได้
เดี๋ยวต้องดู
เวลาอ่านมอเตอร์ครอสนะต้องอ่านมอเตอร์ครอส
มอโตครอส
คอรอสครอส
ครอส
อ่า มอเตอร์ครอสเนี่ยไม่ใช่
อ่า
มันคือโมโตครอสถ้าการแข่งขันคือโมโตครอส
โมโตครอส ครับ
มอเตอร์ครอสคือรถวิบาก
ครับ
ใช่ไหม เออ สู้ๆคุณนัทสู้ๆคุณจอยบอกเมื่อกี้
คุณอัญชลีบอกมา
<laughs> คุณอัญชลีบอกเอาเอาเข้าขีดสตาร์ทลูกเอาจัดตำแหน่งสตาร์ทให้ดีนะครับเอาแล้วกรรมการปวดหัวจับปูใส่กระด้งฮะตรงนี้ลูก <laughs> ของหนูตรงนี้มาแล้วจำไม่ได้ครับ จับปูใส่กระด้งก่อนครับ จัดท่าจัดทางให้ถูกต้องครับพร้อมแล้วเดินออก ไฟแดงดับเหมือนกันครับดูสัญญาณไฟแดงดับ ปัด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 แม่แม่ เสียงรถดิแม่ ออกแล้วมีการพายช่วยด้วยครับแม่หนูออกแล้วนะแม่ แม่ มีลากเสียงด้วยนะแม่ <laughs> โอ้ยเสียงนี่ออกโอ้ยเห็นไหมครับหมายเลขแม่ล้มคันหนึ่งครับลุกขึ้นมาแล้วไม่ทันละเพื่อนไปแล้วหมายเลขเจ็ดอภิชนชีวชานนท์เป็นรถมอเตอร์คอร์สนะครับนำมาอ่าเรามาดูนะครับตอนนี้ตำแหน่งที่สองนะครับ
โอ้โห
หมายเลขเจ็ดนำนะครับสำหรับมอเตอร์คอร์สนะฮะ ส่วนมินิโมโตนี่เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ คันที่สองเป็น มอเตอร์ครอสนะครับมินิมอเตอร์ครอสหมายเลขเจ็ดนำครับดูคันที่สองครับเป็นรถหมายเลขยี่สิบแปดครับอ้าวส่วนหนึ่งหกนี่นำอีกคันหนึ่งนี่เป็นมินิโมโตนะฮะ นำของมินิโมโต ดูนะครับหนึ่งอ้าวที่หนึ่งเจ็ดยี่สิบแปดครับอภิชนชีวชานนท์นะฮะ หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขยี่สิบแปดในมินิโมโตครอสเนี่ยเพชรรัตน์แถมยิ้มนะฮะ เรามาดูกันอีกทีนะฮะตอนนี้สำหรับภาคินฮะเจริญเป็นมินิโมโตสอดแทรกขึ้นมาเป็นที่สองครับคุณนัท
แหม
อ่ะแบบนี้จะเสร็จมินิโมโตป่ะเนี่ย
มีโอกาสครับ
อ่า มาดูครับรถมินิโมโตครอสก็แหม อาศัยช่วงสูงไงมองไกลกว่า อ่าไอหมอบก็หมอบไปดีครับ หมอบก็หมอบไปดีครับ อ่าตอนนี้ วชิรวุฒิลุงวราลักษณ์นะครับกับหมายเลขเก้านะครับเป็นอ้าวหิ้วออกไปเลยครับหิ้วรถนะครับคนนี้อุ้มออกครับยี่แปด แปด หนึ่งหกครับ อ่านี่คือหนึ่งสองนะครับแล้วก็ที่หนึ่งของมินิโมโตคือหนึ่งหกนะครับ หมายเลขหนึ่งหกคือภาคินฮะเจริญนะครับเป็นที่หนึ่งของรุ่นมินิโมโตนะครับแหม
อ่า
กอดโค้งกอดเข่าเข้าไปนี่โอ้โห โอ้โหยังกระสมเกียรติจันทาเลยนะ
น่ะ
<laughs> อ้าวนอกรอบครับผม ที่ไม่เกี่ยวก็ถอยไปครับหมายเลขแปด มาอยู่ครับกับหมายเลขเจ็ด อ่าหมายเลขยี่สิบแปดนี่เพชรรัตน์แถมยิ้มครับมาจากไหนครับมาตำแหน่งที่สามแล้วภาคินฮะเจริญนี่หล่นไปแล้วครับมาแล้วครับหมายเลขแปดกับยี่สิบแปดเพชรรัตน์แถมยิ้มมาแรงครับโอ้โหขึ้นมาที่สองครับหมายเลขยี่สิบแปด โอ้โหหมายเลขแปดธนกรมนเสนครับเป็นที่สาม เอาละครับ โอ้โหพอนอกรอบกันเนี่ยชักงงละชักงงมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงเวลาของการแข่งขันเรามี ในส่วนของการจับเวลาด้วยนะครับ เราติดไทม์บอนเดอร์เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วของหมายเลขเจ็ด
นี่
อภิชนชีวชานนท์ครับผ่านเส้นไปแล้วนะครับเป็นรอบสุดท้าย ตำแหน่งที่สองเป็นที่แปดครับเพชรรัตน์แถมยิ้ม หมายเลขยี่สิบแปดนะครับมินิโมโตครอส อ้าวธนากรมนเสนแซงขึ้นมาอีกแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหหมายเลขแปดเนี่ยไม่ยอมครับ แซงขึ้นมานะฮะโอ้โหแซงหมายเลขยี่สิบแปดเพชรรัตน์แถมยิ้มเอาคืนจนได้ ยอมที่ไหนครับหมายเลขเจ็ดจะเข้าเส้นแล้วครับหมายเลขเจ็ดมาแล้วเข้าเส้นไปเรียบร้อย อ่าครบแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเลขเจ็ดอภิชนชีวชานนท์และตำแหน่งที่สองเรามาดูครับ ห้ารอบสนามเท่านั้นนะครับอภิชนชีวชานนท์เข้ามาแล้วครับ ดูธนากรมนเสนหมายเลขแปด หมายยังหมายเลขแปดมาแล้วมาแล้วเข้าเป็นตำแหน่งที่สองของรุ่นครับมินิโมโตครอสและที่สามของรุ่นโอ้โห เพชรรัตน์แถมยิ้มโมโหเออไม่ใช่โมโห โมโห และที่หนึ่งของรุ่นครับสิบหกภาคินฮะเจริญ
อ่า
โอ้โห แม่แล้วก็ตามเข้ามานะครับวชิรวิทย์รุ่งวรารัตน์นะครับหมายเลขยี่สิบสี่มินิโมโตครอสเข้าเป็นตำแหน่งที่สี่นะครับ โอ้โหเพชรรัตน์แถมยิ้มเนี่ยโดน โอ้โหธนากรมนเสนนะฮะโอ้โหสวนนี่โมโหเลยโมโหไม่โมโหชลกรบดิษฐ์ธรรมคุณครับเข้ามาครับอินทักษ์อสรศรีชียพัฒน์ร่วงกำเนิดครับ เรามาดูชินภัทรแถมยิ้มจะผ่านธงหมากลุกได้หรือเปล่าชินภัทรแถมยิ้มอ้าวทุกคนเข้าหมดแล้ว เชนชินภัทรแถมยิ้มไปไหนอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการเดี๋ยวมาทราบผลอย่างเป็นทางการอีกครู่เดียวครับ